บรรยากาศฝนตกครับผม สวัสดีครับ ใครเข้ามารับชมรับฟังไลฟ์นี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม ขอให้มีความสุขกายสุขใจนะครับ ฝนตกตกต้องตำใจกันหน่อยนะจ๊ะ ถือว่าเป็นวันพักผ่อนกัน ไม่ต้องอะไรมากมายกับชีวิตนะจ๊ะ ทำงานไปบ้างหยุดไปบ้าง ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะจ๊ะ อะไรที่ไม่ควรซื้อก็ไม่ต้องซื้อก่อนช่วงนี้ ประหยัดตังค์เอาไว้ก่อน เอาไว้ซื้อข้าวสาร ดูน้ำสิจ๊ะ น้ำไหลแล้วจ้า น้ำล้นอีกแล้วนะจ๊ะ น้ำล้นอีกแล้วจ้ะ น้ำล้นสระอีกแล้วจ้ะ น้ำล้นอีกแล้วจ้า น้ำท่วมพี่ว่าดีกว่าฝนแรง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า น้ำล้นอีกแล้วนะจ๊ะ น้ำล้นอีกแล้วจ้า ช่วยหน่อยได้ไหมน้ำล้นอีกแล้ว น้ำล้นอีกแล้วจ้า ดูบ่อสระเราก็นะเนี่ย เนี่ยสระปลาของเรา น้ำล้นอีกแล้วจ้ะ